มึงจะมา พี่น้อง พี่น้อง มา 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 โอ้โห เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง ว้าว พี่ ว้าว พี่น้อง พี่น้อง พี่ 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 เบิ่งจ้ะ คิดว่านี่เก็บบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ คิดว่าอันนี้เก็บบ่ได้แล้ว สิเก็บอันนี้จ้ะ สิเก็บอันนี้อยู่ โอ้ย พี่น้อง ออนซอนหลาย โอเค ออนซอนคัก ออนซอนดีมึง โอเค Charlotte, can I have photograph? <laughs> โอเค สิเก็บเนาะจ้ะ บัดนี้สิเก็บ เที่ยวนี้สิเอาจังไหนเนาะ สิตัดเอาเลยบ่เนาะ จังไหนเนาะ นี่จ้ะ สิเก็บเนาะ You can come closer, Charlotte. มึงจ้ะมึง ว้าว งามคัก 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 ว้าว พี่น้อง ปาดเนาะ ติโท ติถ้อย เดี๋ยวตัดเอาดินออกจักหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ งามๆ เลย มาพี่น้อง นี่ โอเค งามคักจ้ะ เบิ่ง งามๆ นะจ๊ะ ตัดออกบาดนี้ โอเค เก็บไปแน่แล้ว นี่เอาต่อนะจ๊ะ Can you stop? เอาจังไหนละบัดนี้ นี่ ได้กอหนึ่งแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวสิตัดดินออกจักหน่อยนะจ๊ะ เอาจั่งซี้เลยเนาะ นี่ งามงามจ้ะ เนาะจ้ะ สิเปลี่ยนแล้วมือสิตัดเอา I'm gonna cut it, just see if it's better way of doing it. Actually, cut might be better. Okay. Sharon, can you come really, really close so you can hear the sound of cutting? One, two, three. นี่จ้ะ นี่ เออ แบบนี้ง่ายดีจ้ะ ตัดเอาเลย นึ่งจ้ะ นึ่งมื้อนี้ โอ้ย มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดพี่น้องอะ เทิงเห็ด เทิงเห็ดขอนน้ำผึ้ง แล้วก็เห็ดเผิ้งหวานนำจ้ะ อะ นึ่ง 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 เดี๋ยวสิกินกับน้ำพริกนะจ๊ะ
Grow the potato, just buy.
No, these are
นึ่งเห็ดฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง
I'll put the
นึ่งเห็ดฮ้อนๆ มีเห็ดสีน้ำผึ้ง มีเห็ดน้ำผึ้งแล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานนำจ้ะ ฮ้อนๆเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ มีนึ่งไก่นำอบไก่เลย หวัดดีจ้า ว่าสิมาย่างเล่นซื่อๆ มาพ้อเห็ดจ้ะ คิดว่าหลายเติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาเก็บนำกันจ้ะ หลายๆ พี่ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง พี่จ้ะ เอามา มา มา
Four, one, two, three, four, five.
นี่
Another three.
See? This one. นี่ นี่อีกดอกจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกจ้ะ นี่ นี่อีกดอกจ้ะ อุ้ย หม่องนี่หม่องเดียว ตอนแรกว่าสิมาย่างเล่นซื่อๆจ้ะ หม่องนี่หม่องเดียวพอแล้วจ้ะ 12 ดอกไหมจ้ะ หม่องเดียวแป๊บเดียวเนาะ นี่ ป๊าด เห็ดหลายปานนี้ สิเฮ็ดหยังเนาะปานนี้ สิเฮ็ดหลายคัก นี่ นี่ เพิ่งย่างเข้ามาจ้ะ ว่าสิพากันมาย่างเล่นซื่อๆไหมจ้ะนี่ ได้หลายแล้ว ไป คิดว่ามาชมจังว่าเห็ดเกิดพอดีจ้ะ เพราะว่าพากันมาย่างเล่น บ่คิดว่าสิพ้อนะจ๊ะ นี่ดอกงามๆจ้ะ ดอกงาม เห็ดผึ้งเกาลัดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มา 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 นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอเค พี่จ้ะ มีอีกอยู่ มีอีกอยู่ นี่ดอกหนึ่ง พี่จ้ะ พี่จ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ ว้า เห็ดผึ้งเกาลัดมาแล้วพี่น้องนี่ นี่ หลายเลยจ้ะ นี่อีก หม่องนี้ หม่องนี้ห้าดอกจ้ะ ป๊าด มาถึกจังหวะเห็ดผึ้งเกาลัดออกพอดีเลยจ้ะนี่ ว้า บ่คิดว่าสิพ้อเห็ดเด้จ้ะ ดอกบักใหญ่เลย งามคัก งามคัก นี่จ้ะ โอ้ โชคดีจ้ะ มาถึกจังหวะพอดีเลย คิดว่าสิพากันมาย่างเล่นซื่อๆเลยจ้ะ เพราะว่าเก็บเห็ดน้ำผึ้ง ขอนน้ำผึ้งไปแล้วนะจ๊ะ ก็เลยคิดว่ามาย่างเล่นซื่อๆ เบิ่งดอกงามงามพี่น้อง ดอกบักใหญ่จ้ะ ดอกนี้ ดอกนี้งามงาม
I think it's a star.
There. This one. อีกดอกจ้ะ อีกดอก อีกดอก คือมีดอกเดียวบุ ปกติเขาเกิดเป็นกลุ่มๆนะจ๊ะ Only one. เห็ดพอร์สลีนจ้ะพี่น้องงามงามนี่จ้ะ กินได้ได้จ้ะ มึงความงามจ้ะ นี่ I just like the prettiness of it. อีกดอกจ้ะพี่น้องว่าหันกำลังสิย่างหนีพ้ออีกดอกนี่อีกดอก
Oh, that's tiny.
Ah, look, <laughs> there's a two in together. Look. I should have cut it, not the pulling it. Oh, never mind. นี่ Yes. นี่จะพากันหมู่คนจีนเพิ่นมาเฮ็ดนาแลนะจ๊ะพากันมาหาเห็ดนาแลแต่ว่าบ่พ้อแม่จ้ะนี่เป็นดอกแรกที่พ้อนะจ๊ะ
Lovely.
แม่นอัน
Oh yeah, one is on the back. Is that one?
Oh yes, I nearly maybe I walk on it. Maybe I walk on it. ดอกนี่บ่เห็นจะเหยียบเลย
No.
I think I walk on it.
Yeah, it's still right.
Can you cut the legs? Can you cut the leg away, the other one as well? Yeah, can you cut that one away? Yes, maybe if you look around, there might be a few.
Yeah, I remember before.
ขอน อันนี้มันเห็ดขอนสนของแท้นะจ๊ะสีออกสีแบบนี้จ้ะนี่ สีดำดำๆนี่จ้ะ นี่ สีดำดำยังสีนะจ๊ะ You want to pick it? Yes, no, okay.
No.
นี่งามอยู่จ้ะงามงามนี่ นี่ เก็บมาหลายแล้วไหมจ๊ะหมู่คนจีนว่าสิเก็บอยู่บ่พะนะเพราะว่าเก็บหลายแล้วขอนสนอีหลีจ้ะนะสีสิออกคนละสีจังสีเนาะจ้ะนี่สิเป็นออกสีน้ำตาลจักหน่อยเนาะจ้ะสีบ่ค่อยเหลืองปานใดเนาะจ้ะอันนี้มันขอนเห็ดขอนสนอีหลีจ้ะนี่เอาตัดเห็ดขอนสนไปเนาะจ้ะอันนี้ขอนสนอีหลีพอเกิดในขอนสนสีออกสีน้ำตาลเนาะจ้ะสีออกสีน้ำตาลก็ขอนอยู่ขอนต้นเบิกนี่จะได้หลายเติบอยู่จ้ะเต็มนี่โอเค Another one, Sharon. I saw another one here, but maybe too old. Yeah, you pick this one. It look very cute. อันนี้หมู่พ้อจ้ะนี่ดอกงามๆพี่น้องดอกตาเกิดอ่ะ No, it's not baby leaf.
Oh, that's my thing.
It's
No, God,
it's a cracking bolete. There's another one.
Cracking bolete?
Yeah, it's
Not oh.
It's have sort of it have a red foot. I think that one might be too old.
This one.
This one, yeah. They're everywhere. They're coming out. นี่จะอีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะอันนี้มันเห็ดขอนน้ำผึ้งเนาะโอ้ยหลายแล้วพี่น้องเต็มไปหมดป่านนี้ Yeah, it's lovely leaf, huh?
Yeah.
It's beautiful, nice leaf. Autumn is saying hi.